วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ป๊าป๊าต้องถ่ายอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ไปกัน
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่อาทิตย์จะเรียนกอล์ฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว จะเป็นโปรทิแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เยี่ยม ไปลองดูเห็นไหมไปไปนะ
มันนิ่ง
โอเคครับ นี่คือชั้น สอง ของ Golf Channel Center นะครับ สนามไดกอล์ฟซึ่งเราพาอาทิมาเรียนที่นี่ครับ นี่เลย Tour Performance Golf Academy อยู่ที่ชั้น สอง นะครับ ขึ้นมาเลี้ยวขวามาเจอเลย สวัสดีครับ นี่คือโปรที่สอนอาทิโปรแมทธิว ป่ะ ลองเลยที่เข้าไปเลยลูก โอ้โห สบายเลยห้องแอร์ด้วย โชว์โปรก่อนไหมว่าเราตีมาแล้วเนี่ย โชว์ก่อนหนึ่งช็อตไปเร็ว
How long did you play golf? Maybe one year?
เฮ้ย ไม่ถึงมั้งกี่วัน five day
Oh, five days only.
รถไฟ
คุยกับโปรเลยลูกขี้อายหน่อย ยังไม่หายใช่ไหมขี้อายเนี่ยฮะ ยังใช่ไหม
ตาย
อะไรนะครับ
แล้วหนูลืมไปแล
เติ้
อ๋อ
ว
ม
ลืมไปแล้วก็บอกโปรสิว่าเราลืมไปแล้ว
I forget that.
<laughs> ไป ลุย
A little bit further away. Okay, not bad.
เฮ้ย
Wow. Only five days?
five minute five minute
Five minutes. <laughs>
<laughs>
So when I, when I look back.
ยังไม่คุ้น ก็ยังไม่คุ้น
กองเชียร์เยอะ
โอเค
Nice.
ไปมองลูกหมุนตี
Okay.
ตีเต็มเต็มเลยลูกตีเต็มเต็มหัวเลยไม่เป็นไรครับอ่าครูสอนแทนโปรแล้วล่าสุด
Oh, I heard you play golf, right?
uh, I'm professional
Really?
yeah number one in Thailand golfer and ดี เจ
<laughs>
เห็นไงไงมองมาดิ
Oh!
โอ้โห มาแล้ว เยี่ยม สุดยอด ลูกผมเอ้ย โอ้โห อัจฉริยะชัดๆ you genius ใช้ทีตีแล้วกันอุ้ยจ้าอะไรนะลูก เจ็บมือเหรอ พักก่อนไหม ที่บอกโปรสิลูกว่าที่เป็นไง เจ็บมือ ไม่เอาเหรอ เล่นต่อ เฮ้ย
Nice, good shot. I think you can make it. Hole in one, okay? But
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซ้อม
เอ๊เฮ้ย
เออ
เฮ้ย hole in one
Can we try driver?
เอาไหม อันนี้มันจะไกลสุดเลยลูก
Can't.
จะพักก่อนไหมครับ หนูเจ็บมือหรือเปล่า ไม่อ๋ออยากตีไกลเหรอ
Take practice, see practice swing.
อู้โอ้โห
Oh!
เป็นไง เป็นไง ลูกเราต้องอัจฉริยะเหมือนพี่แน่ๆเลยอ่ะ นี่แค่วันแรกนะเนี่ย
Oh. So you have to make sure the club hits right here. This one, see how there's a mark here?
Let's try this one.
อ่าเดี๋ยวไลน์บิดก่อน
Mm.
อืม ที่เจ็บมือใช่ไหมครับอ่าเริ่มเจ็บมือเพราะว่าเรายังตีไม่โดนลูกถ้าเราตีโดนลูกแล้วเนี่ยเราจะไม่เจ็บมือที่เราพักก่อนกินน้ำก่อน
You can do putting.
หรือว่าจะลองพัดดูถ้าพัดมันไม่เจ็บมือมากพัดบนกรีนนะลูกที่ป๊าป๊าทำไปที่บ้านน่ะลองดูไหมอันนั้นไม่เจ็บโอเค
Did you try putter before?
เคยใช้ไหม
Let's try to make it into the hole.
ฮึบอื มโปรพัดไม่ลงลูกไปพัดให้ดูซิว่าพัดให้ลงพัดยังไงไปไปโชว์เขาหน่อยลูกไปมาพัดกันแล้วครับลองดู
Okay, you can make.
เอ อ
Good.
เอ้ ยขวาไปหน่อย
Too hard. Mm.
เบาไปเบาไปเบาไปเพิ่มแรงหน่อยเออไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรลูกเออโอเค เรารู้แล้วเราค่อยเบาลงมา เรื่อยๆลูก
In between. Sure you keep putter straight, straight.
เอาให้ลงให้ได้ไหม ลงได้สินี่กูจะให้ลงให้ได้สิ in the hole ให้ได้มา
Keep the putter in between here. Oh, too hard. Mm.
เฮ้ย
Oh.
เฮ้ยเฮ้ยลงแล้วโอ้โหสุดยอดที่ดีใจได้เลยลูกเฮ้ เย่ชนหมัดชนหมัดกับป้าหน่อยเออ
Mm.
เออโอ้ลูก นี้ไกลมากไกลสุด
That one,
เลย
that one's much better. Mm.
ว้าวเยี่ยมเลย ดูอะไรอ่ะ
Head down.
เปล่า
Sure, when you're hitting.
ไม่ได้อยากได้
อืมก็ดีแล้ว
สามสิบหก
อายุเหรออายุเธอสามแปดแล้ว
ไซส์
เจ็บแขนเจ็บมือครับตอนนี้พักแป๊บหนึ่งครับนักกีฬาอาทิตย์คุยกับคุณครูหน่อยสิครับ ฟังคุณครูออกไหมฟังออกไหม
Are you shy a little bit?
Yes.
Mm. But you don't have school, international school? Uh,
อาทิตย์สอนไทยคุณครูแล้วก็ให้คุณครูสอนอังกฤษอาทิตย์โอเคไม่เอาเหรอ
do you play any other sport?
อ่ะของ teacher
Football.
What's what's more fun? <laughs>
ให้แม่ใจเย็นแม่ใจเย็นค่อยๆที่เร็วครูถามว่าชอบใครนะก๊อฟตอบป๊าป๊าเร็ว เออ very good ครับ
This right here has to go. Wait, let let go. There, perfect. That's how you hold.
เนี่ยอย่างเงี้ยที่จะไม่เจ็บมือนะอันเนี้ยไปลองดูไหม เออเอาเอาสั้นอันนี้มันสั้นลูก
เบาด้วย
Oh.
เบาด้วยเหรอของอาทิตย์หนักอะครับ
อันนี้เบาค่ะยาย
เยอะเลยเหรอ
Oh.
เฮ้ยโหวงเฮ้ย อันนี้ชอบเลยใช่ไหม อ้าว เออ เฮ้ยโอ้โหมันใหญ่เลยเฮ้ย โชว์หน่อย
Mm.
เฮ้ยเอาลูกกอล์ฟนี่ไหม เบาเลยใช่ไหม เฮ้ย
Mm.
อย่างนี้ไม่เจ็บมือใช่ไหมครับ อาทิตย์บอกครูหน่อยว่าลูกนี้ไม่เจ็บมือบอกครูหน่อยไม่บอกบอกว่าเจ็บมือน้อยกว่า
อันนี้ก็เจ็บ
เจ็บ เดี๋ยวพาไปซื้อถุงมือข้างขวาให้ได้ไหมเดี๋ยวไว้ซื้อว่าหลังวันนี้ไม่ทันครับ
ทำไมอ่ะ
เอาจะเอาเลยเหรอ แล้วตีต่อเลยเหรอ เฮ้ยชอบแล้วเหรองั้นอ่ะแม่มีถุงมือให้ก่อนให้นี่ก่อนได้ไหม เออลองดูก่อนไหม
ลองลอง ได้
ในขณะที่ลูกเรียนอยู่ผมมาหาโรชุงสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
แล้วผมก็ได้มีการอันนี้มันคือเครื่องอะไรนะฮะผมผมไปเหยียบอันนี้ก่อนถูกไหมฮะ
อันนี้ เอ่อ แก๊ป ทรี ดี Force Plate ครับมันจะเป็นเครื่องวัดน้ำหนักครับ
ครับ
ตอนนี้มีเครื่องเดียวใน Southeast Asia มันก็จะบอกน้ำหนักของเราว่าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาประมาณไหนนะครับแล้วมันก็จะบอก trace ที่ดี
ครับโทษนะครับผม
การขึ้นที่ดีก็มาจากเท้าของเราก่อน เราควรจะเหยียบในที่ที่ถูกจุด ขาขึ้นจริงๆก็ต้องเริ่มเห็นไอ้จุดสีเทาเนี่ยค่อยๆเลื่อนมาหากลางเท้าหรือว่าไปทางส้นเท้าเรานิดหนึ่งก็จะทำให้สะโพกของเราเนี่ยเปิดได้ง่ายขึ้นด้วย ถ้ามันมาขอบก็จะเกิดการ sway ไปทางขวาได้ง่ายขึ้นก็ทำให้แขนของพี่อาร์ตอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ถ้าเราหันเข้ามาทางนี้ขาลงก็อาจจะ inside out ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่
โอ้นี่คือเช็คได้ตั้งแต่เท้าเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับก็คือเท้าน้ำหนักจะเห็นพวกโปรดังๆพูดถึง vertical force กันก็คือการที่กระโดดออกแรง
อ๋อ ground force น่ะเหรอใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ เราจะรู้เลยว่าแรงของเราเนี่ยออกสู้โปรได้ไหม <laughs> ตอนนี้ของพี่อาร์ตประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์คนที่ตีไกลๆอาจจะได้ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหหายไปเยอะเลยเปอร์เซ็นต์ผม
อันนี้อาจจะยังไม่ได้ warm ถ้า warm อาจจะได้ถึงสัก
อ่า
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
น่าจะเกินฮะ ผมว่าเครื่องน่าจะเอาไม่อยู่ฮะแล้วเมื่อกี้โปรข้างในถามว่าเล่นกอล์ฟไหมผมบอกว่าผมเบอร์หนึ่งของประเทศเขาทำหน้างงอะครับ number one in Thailand number one in Thailand
เขาอาจจะยังไม่รู้จักพี่ครับเดี๋ยวต้องพาไปออกรอบด้วยแล้วจะรู้
ว่าแต่ว่าคือที่นี่คือของโปรชุงดูแลหรือว่าไงครับ
ใช่ครับผมดูแลครับ
อ่า
แล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่ร่วมร่วมสอนกันด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พีเตอร์
ครับ
ที พี แอล ก็มาอยู่นี่ด้วยแค่เปลี่ยนจาก L เป็น G เท่านั้นเองแหละฮะ อ๋อโอเคโอเคอ่ะสมมติว่าเด็กๆจะมาเรียนที่นี่ก็คือได้หมดตั้งแต่เด็กยันโตหมดเลยถูกไหมฮะจริงๆกอล์ฟมันควรเริ่มตอนกี่ขวบอะครับ
ได้หมดเลยครับใส่ได้แล้ว ถ้าผมแนะนำคือยกไม้ไหวครับ ถ้าจับ grip แล้วยกไม้ขึ้นเนี่ยโอเคเลย
ถ้าของเด็กๆถ้ามาเรียนคือเราสามารถบอกราคาได้ไหมครับว่าของคอร์สคอร์สเท่าไหร่
เอ่อถามแอดมิน <laughs> ผมก็ไม่รู้
<laughs> ติดต่อที่ไหนดีกว่าครับติดต่อที่ไหน
ติดต่อที่ ที พี เอ เลยครับ ไลน์ ที พี เอ ครับ แล้วก็ Facebook TPA Golf Academy นะครับ
อ่า
Instagram ก็เหมือนกันครับ TPA Golf Academy นะครับ
ซึ่งอาทิตย์ก็จะมาเรียนที่ ที พี เอ หนึ่งคอร์สก็คือสิบครั้งน่าจะเป็นไหมฮะโปรสิบครั้ง
น่าจะได้ครับ ถ้าได้ ดี เอ็น เอ พ่อเข้าไปด้วย น่าจะเยี่ยมเลยครับ
<laughs> โอเคคนที่โตแล้วก็สามารถมาเรียนได้มีคอร์สเรียนเหมือนกันก็ติดต่อในที่เดียวกันได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ ใช่ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากนะครับพี่อาร์ตครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับโปรครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่เดียวใน Southeast Asia นี่ฮะ ทรี ดี Force อันนี้คือเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะบอก teacher ว่าอาทิตย์หน้าสี่โมงเจอกัน
You wanna come back next week?
Four o'clock.
Four o'clock? Okay.
วันอะไรลูก
Oh, Saturday, four o'clock next week.
โอเค thank you นะครับ thank you ครับคุณครับโปร เป็นยังไงบ้างครับเรียนวันแรก
สนุกมากเลยหนูนึกว่าทดลองเรียนอ่ะ
เรียนจริงนี่ให้เรียนจริงๆต้องมาเรียนทุกอาทิตย์ทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นที่ต้องมาเรียนกอล์ฟแล้วนะครับแล้วเรียนครบสิบครั้งป๊าป๊าจะพาไปแข่งลงสนามจริงเลยโอเคไหมครับ
แต่ หนูไม่ยอมแข่งอ่ะ
ทำไมอะลูกเพราะว่าอะไรครับ
ให้เก่งก่อนได้ไหม
งั้นก็ต้องขยันซ้อมโอเคไหม วันนี้ครั้งแรกไม่เป็นไรจนหมัด
มันตีไกลแค่ไหนอ่ะ
ไกลขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ไม้มันเบาอ่ะ
หรอชอบอันเบาใช่ไหมครับแล้วพอตีปุ๊บรู้สึกว่ามันสนุกเลยใช่ไหมอันเบาอ่ะนอกจากสนุกคือรู้สึกว่าอยากกลับมาเล่นอีกไหม
รู้สึกขี้เกียจกว่าเดิมรู้สึกขี้เกียจกว่าเดิมอีก
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาอยู่
เอาอยู่นะ ยังเล่นอยู่นะ โอเคอาทิตย์หน้าเจอกันครับ บอกทุกคนก่อนเร็ว
นี่นะเจอกันค่ะ มันนี่
อยู่สองคนนะ ไปสองคนเนาะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
เห็นไหมครับ เดี๋ยวตีให้ตายเลยครับ วันนี้เราเปิดกันบนรถครับ ซึ่งเราพาทำไมหน้าดำขนาดนี้เนี่ยป๊าป๊าหน้าไหม้หมดแล้วรู้ไหมเปิดแสงหน่อยโอ้ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยโอเคไหม
แสงยิ่งหน้าดำกว่าเดิม
เดี๋ยวตีให้ตายเลยคือเราเนี่ย <coughs> อุ้ยโทษครับ เดี๋ยวตีให้ตายเลยป๊าป๊าได้
อาบใหม่อะค่ะป๊าป๊า
อ้าวอันนี้ได้เลยไม่เป็นไรลูกเรากำลังจะบอกว่าเราได้พาเพื่อนๆเข้าวงการกอล์ฟมาเยอะแล้วทราบมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเดี๋ยวตีให้ตายรายการนี้ดูกันทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กวัยรุ่น ยันผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูกันนะครับ วันนี้เราจะเป็นหนึ่งเทปที่ผมจะพาอีกหนึ่งคนเข้าวงการกอล์ฟครับคนที่เข้าวงการก็คือคนนี้ธารา ทีสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ไปดูกันว่าเด็กหนึ่งคนนะครับที่เข้าวงการกอล์ฟแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ถ้าเรียนต้องเรียนที่ไหนได้ยังไง วันนี้เราพาไปโรงเรียนเลยนะครับหนึ่งคอร์สเต็มๆกับอาทิตย์จริงๆได้ดูภาพไปแล้วล่ะช่วงแรก แต่อันนี้จะไปคุยกับโปรไปคุยกับเจ้าของเขาว่ามามันต้องเป็นอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้เดินทางสักครู่เดียวเราจะไปกันที่ Golf Channel Center คาด belt เลยโอเค ไป
ป๊าป๊าเคยมาที่นี่กี่รอบแล้ว
ก็มาครั้งแล้วกับอาทิตย์ไง วันนี้โจทย์ของเราคือถ้าอาทิตย์พูดภาษาอังกฤษกับโปรได้เนี่ยเขาจะซื้อจอยเกมเนาะ You can speak English with pro.
Yes.
โอเค yeah ไป นะครับทุกคนที่จำชื่อครูได้ไหมลูก ถามสิ ถามคุณครูชื่ออะไร
Matthew.
Same color shirt and shorts.
เอ้าที่เราไม่เอาผ้าใบลงมาลูก เราไม่ได้เอามาใช่ไหมนั่นไง ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
ตีข้ามน้ำเลยวันนี้ over water today, over the bridge.
Up a little bit and then down. Oh, almost.
ข้ามน้ำให้ได้
Try to hit over the water. When we come down. Mm, almost. Closer. Make the club go this way. So practice hit the tee. Stand a little bit here. Okay, when we go back, try to make, see this head? The head? Try to go.
เฮ้ย เฮ้ย ข้ามแล้ว โอ้โห on
Nice.
Oh.
He's this one is, is a little bit too short, but that one is like
This one's too long.
Too long.
Yeah. But hit the tee. Make sure you hit the yellow one. Mm.
อืม
Oh, good. Perfect. Just like that.
มีมาริโอด้วย
เออเห็นไหม
Nice shot. Backswing is better. So do the same. So do your backswing. Mm, good. So here, and then down, and then hit this tee. Good. Wrong, wrong tee. Okay, the yellow one. Nice. Mm.
แม่เรียนรู้ไวเว้ยใช้ได้
Far. thirty-three yards. Mm, good. Oh, nice.
Mm, that was good.
ว้าว โอ้โห
That was nice.
จะคุยกับโปลี่อย่างนี้ว่าคือเด็กๆเวลาที่มาเรียนอ่ะอยากรู้ว่าเขาเหมือนกับผู้ใหญ่ไหมเวลาแบบเฮ้ยเอ่อเริ่มต้นเรื่องของราคาเรื่องของสวิงมันต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เห็นบอกว่า สาม ครั้งแรกนี่คืออยากให้เขาแบบ enjoy ก่อนยังไม่ได้สอนอะไรเยอะ
ใช่คือจริงๆ number one เลยเวลาเด็กมาเริ่มที่เนี่ยค่ะอยากให้รู้สึกว่าเขา hook เขาติดเขาชอบกอล์ฟก่อน
อ่า
คือ basic อะจริงๆมันต้องดีอยู่แล้วเราต้องหาวิธีสอดแทรก basic ที่ดีโดยที่ไม่ทำให้มันน่าเบื่อคือไม่ต้องมาวาดเส้นเหมือนผู้ใหญ่ว่าศอกมันต้องอยู่ตรงนี้คือ
อืม อ่า สวิงอ่าโอเค
เขาไม่รู้เรื่องตรงนั้น เรามีหน้าที่เอาใบ cert ทั้งหมดที่เรามีในหัว translate ลงไปให้เขาฟังในรูปแบบของเกม
อ๋อโอเค
ก็คือแทนที่จะเอาศอกเก็บหน่อยนะ ก็อาจจะแบบเฮ้ยหันไปเห็น Transformer ตรงนี้หรือ
อ่าอ่าอ่าวิธีการวิธีการจะต้องเปลี่ยนหน่อย
ถามก่อนอ่าถ้าเด็กมามาเวลหรือ ดี ซี
โอ้นี่ลูกผมตีดีอะเนี่ย
เออใช่
<laughs> แล้วค่าค่าเรียนของเด็กกับของผู้ใหญ่ราคาต่างกันไหม
ตอนนี้junior มีเป็นจะลดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ rate ของคุณครูค่ะ
อาทิตย์ไหวไหมลูก
เมื่อกี้พี่ก็เซตเนี่ยแหละ เซตเป็นสะพานให้รู้สึกว่าตีข้ามน้ำโชว์หน่อย
อ๋อให้เขาได้เล่นหน่อย อาทิตย์มาพักดื่มน้ำก่อนไหมลูกมา
เรียนในห้องแอร์เป็นไงลูกสบายไหมสบาย เดี๋ยวรอบหน้าพี่จับไปข้างนอกแล้วนะ
อ่า
I said you have to rotate to outside next week, okay? No? But golf is outdoors.
เอาละคุยเลยป๊าป๊าฟังไม่รู้เรื่องแปลให้ป๊าป๊าฟังด้วยนะ นี่โปรต้องลุมกันขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อันนี้เป็น training session ด้วย
จอร์จ เอาแข่งกัน
มีห้าคนช่วยกันจับ
อ๋อเออเออค่อยค่อยดู เอวคนขาคนแขนคน
อันนี้ก็เวลาน้องๆในทีมเราสอนเฮียชุงก็จะ supervise อย่างใกล้ชิดเพื่อ make sure ว่า
อ๋อ
อันนี้ถ้าเขาว่างนะ ส่วนใหญ่เขาไม่ว่างวันนี้วันหยุดคือลากเขาเข้ามา
เฮียชุงคือผมที่คนที่ผมถ่ายไปสัปดาห์ที่แล้วแล้วใช้งานไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
เราสามารถบอกราคาได้ไหมครับว่าของคอร์สเท่าไหร่
เอ่อถามแอดมินถามแอดมิน
<laughs> เลยต้องมาถ่ายเลยต้องมาถ่ายใหม่
น้องชาย director
เน้นสอนอย่างเดียวครับ
โอเค ถนัดสอนเนาะ
ใช่ถนัดสอนไม่
ไม่ถนัดออกสื่อ
ไม่ถนัดเก็บตังค์ด้วย
โอเค โอเค
เดี๋ยวออกหมด
เออจริงๆแล้วจะมีโปรหลายคนใช่ไหมฮะถ้าเป็น
ใช่ครับตอนนี้ได้หมดเลยครับ
ผู้ใหญ่
จริงๆน้องๆก็สอนได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หมด
ครับ อ๋อ โอเค
ทั้งหมดในทีมมี
ยี่สิบ
ห้า คน แต่ว่าชาลีกับเฮียชุงก็จะดูหลักสูตร
ห้าคน
แล้วก็จะ make sure ว่าทุกคนสอนในไปใน way เดียวกันทิศทางเดียวกัน
อ่า
ถ้ามีตรงไหนก็จะมี weekly consult ว่าน้องๆ
อืม
สอนใครมาบ้าง พี่ชุงเขาก็จะชั่วโมงบินเยอะ จะ work กับ player ระดับ Asian Tour
วิ
ระดับแชมป์อ่า
อุ้ย นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอวดสิทำไมเราไม่เห็น
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เขาไม่ค่อยพูด
พูดเลย
กลัวรู้ครับ เดี๋ยวเวลาเหลือน้อยเข้าไปอีก
อยากมีเวลาส่วนตัวเยอะๆ
อยากมีเวลาส่วนตัวครับ
โอเค โอเค ได้ครับ
This one. Yeah, pull back, back. But try to keep the putter. One more practice. Putter all like Inside the lines the whole time.
โอ้มี train track ด้วย
Wow, that was far. You hit it thirty-eight yards, thirty-nine.
หิวน้ำไหมครับ บอกคุณครูก่อนเร็ว บอกครูก่อน
Want to drink water.
อย่าไม่ต้องเขินพูดได้เลยป๊าป๊ายังพูดไม่ได้เลยอาทิเก่งนะเนี่ยที่พูดได้ป๊าพูดไม่ได้นะอ่า water หกเลย น้ำหกนี่อะไร water six ใช่ไหมลูก ใช่ไหม water six ไง water แปลว่าน้ำ six แปลว่าหกพูดดังๆ
Is it empty?
Is there have water?
It's empty? Oh, no, you have. You need to take a break? Okay, let's take a little break.
ก็พูดได้นี่ you can speak นี่
He said yes.
อืม
Are you less shy now? I think less, less than last time. Oh, you know Levi?
เข้ามาด้วยกัน เข้ามาด้วยกันไหม
This one? The character, what's his name? Hulk? How do you like watching, what is it? Marvel? Marvel t movies?
I was is the Lego.
Oh, the Lego. Mm, I see. You like to build Legos? Mm.
พร้อมแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอ เอาเลยเหรอ ไม่พักเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เป้าหมาย สี่สิบ หลาครับ สูงสุดตอนนี้ได้ สามสิบเก้า โปรจะให้ข้ามไป สี่สิบ
twenty-one.
เฮ้ยอ้า
forty-one.
เท่าไหร่ที่ สี่สิบเอ็ด ไปต่อไป สี่สิบห้าเลย สี่สิบห้า
Can you do forty-five?
เออโอ้เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า สี่สิบห้าเลยเหรอ
Can you focus? Remember, we have to focus hitting here. Hmm. Need to foot back a little bit back. Hands here, okay?
เด็กห้าวครับ จะเอาห้าสิบหลาให้ได้นี่ จะเอาห้าสิบหลาให้ได้พอขึ้นมาสี่สิบห้าหลาแล้วนะอยากไกลแล้วครับเพิ่งเรียนครั้งที่สองเองจะเอาห้าสิบหลาแล้วไหวปะลูกเจ็บป่ะโอเค สนุก
Oh, perfect. Mm. Mm. Okay.
สี่สิบหกหลาแล้วกลับบ้านเลยครับอือ
Oh. forty.
อ่า
Oh, that was really good. That was good.
อีกทีไหมเหลือกลับแล้ว
Finish or one more? Done? Or one more?
<laughs> โอเค โอเค โอ เคไป
You hit a lot of golf.
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับก่อนค รับ
Good job today.
สนุกไหมครับ มาอีกไหมอาทิตย์หน้า มานะ มาทุกอาทิตย์นะ เราจะเรียนให้มันดีขึ้นแล้วก็ไปออกรอบกับป๊าป๊าโอเคไหม
โอเคครับ
วันนี้ถือว่าพูดกับครูได้เยอะขึ้น แต่ก็ยังไม่เยอะมาก เอาไงดี
ซื้อจอได้ไหมได้เครื่องสีขาวได้ไหม
<laughs>
Morning. I think
อาทิตย์นี้วีคที่สี่แล้วใช่ไหมครับ ครั้งที่สี่แล้วป่ะครับที่เรียนวันนี้โอ้เป็นวงแล้ว
Can you feel your arm stretching already?
ว้าว ว้าว
That was your
What is this? Almost in the water! Almost in the water, only one.
Wait, no, no ball.
Oh wait, no ball. No, why is that zero here? Why is that?
สัปดาห์ที่สี่แล้วครับของอาทิตย์เดี๋ยวเราจะเริ่มเมื่อกี้คุณครูบอกว่าจะเพิ่มความเข้มข้นให้น้องหน่อยก็คือตอนแรกใช้เป็นไม้เบาๆอยู่ใช่ไหมตอนนี้เริ่มเป็นไม้จริงละลูกที่ใช้ตอนแรกเป็นลูกแบบลูกซ้อมธรรมดาอันนี้โปรพยายามจะให้ตีลูกกอล์ฟจริงวันนี้ครับเดี๋ยวรอดูว่า week ที่สี่การปรับสวิงที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ให้ตีลูกจริงอาทิตย์จะไหวไหม
What's going
ลองดูฮะตอนนี้รู้สึกเขา enjoy มากเลย
I have to pay grass and then find again.
นี่เปลี่ยนเป็นไม้จริงละ เฮ้ย
It's over. Do our shorter swing.
Hey, why you do this? One, two, three, four, five. It's not tired.
Okay.
I'm gonna take all of them. But how about here?
มันจะลง สั่นไปเหมือนจะไม่
How about I
รู้สึกว่า
that was lost in here?
Good.
อู้ ออน
You.
<laughs>
You do it.
I do five?
Yeah, but I need five too. Then that was six.
Is that six?
Yeah, that was six.
So you have to do one now.
อ่าเดี๋ยวนี้เป็นวงแล้วนะไหนมานี่สิมาคุยกันหน่อยสิสนุกไหมอันนี้ โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าต้องเก่งขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไปแข่งเลยไหม
ยัง
ยังเหรอเอาให้เก่งกว่านี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคได้เลยสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวก่อนดูบอกบอกทุกคนก่อนโปรสอนสนุกไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรสอนสนุกไหม
สนุกครับ
คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
สบายเลยเนาะ
บาย
ครับเดี๋ยวเรามาเรียนต่อครั้งหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนก่อนเลยบ๊ายบายพูดสิเดี๋ยวตีให้ตายเลย
จะตีให้ตายจะตีให้ตาย
โอเคโอ้ยไป